นี่ตอนนี้เราอยู่ที่บูธของทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับผมกับภายใต้คอนเซปต์ Future for All พยายามให้ทุกคนทุกความแตกต่างนะครับเข้าถึงบูธนี้ได้อย่างไร้รอยต่อทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับนำรถรุ่นอะไรมาบ้าง จะ เป็นยังไงดีไซน์อย่างไรบ้าง แล้วก็มีนวัตกรรมอะไรมาโชว์บ้างนะครับไปเราไปรับชมกันได้เลย เริ่มกันที่คันแรกครับ Mercedes-Benz Maybach S580e ที่สุดแห่งความหรูหราที่สุดแห่งความตัวตนของทาง Mercedes-Benz Maybach นั่นเองครับ เรียกได้ว่าคันนี้ ใครเห็นก็ต้องหลงใหลกับสี two-tone ของเขานะครับ พวกงานดีไซน์การประกอบถือว่าเป็นที่สุดอีกระดับหนึ่งเลยก็ว่าได้ ส่วนตรงนี้ครับจะเป็นเกี่ยวกับรถพลังงานสันดาปนะครับ ไม่ว่าจะเป็น GLA A200 นะครับ หรือตระกูล Plug-in ก็มีมา แล้วก็ที่น้องเล็กเด่นมาก ๆ เลยอย่างเจ้า EQB นั่นเองครับ พี่ใหญ่อย่าง EQE ก็มีหรือ EQS นะครับ ทั้ง 3 คันนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นนวัตกรรมพลังงานไฟฟ้า 100%นะครับ อยากให้เพื่อนๆได้มาสัมผัสกันนะครับ เพราะว่าหลายคนเนี่ยก็เฝ้ารอเจ้า EQB นะครับว่าเขาจะมีขายมาอีกครั้งไหม ลองมาดูครับ ลองมาสัมผัสว่าที่งานเขาจะเปิดขายกี่คัน ส่วนที่เป็น Mercedes-Benz AMG ก็มีมาโชว์เช่นเดียวกันครับ จะอยู่ทางด้านซ้ายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนี่รุ่นที่เป็นที่สุดของความงานประณีตละกันนะครับ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเขาเลือกตามที่ใจเจ้าของต้องการครับ แล้วก็งานตัดทุกอย่างเนี่ยผ่าน G Manufacture นะฮะ อันนี้คือสวยมากๆ แล้วก็สีนี้เนี่ยมันแบบดูหรูหราไฮโซมากๆเลย ช่วงล่างใครคิดว่าคันนี้เนี่ยจะโยกโย้หรือว่าขับไม่สนุกนะครับ ผม confirm แม่งโคตรดีนะครับ ถัดมาคันนี้เราได้ลองในสนามช้างแล้วนะฮะ กับอัตราเร่งที่เดือดสุดๆ อย่าง EQE 53 นะครับ เรียกได้ว่าเป็น Time Warp เลยก็ได้นะครับ คันนี้เนี่ย0 100 เราลองได้อยู่สักประมาณเกือบเกือบ4วินะครับ เดือดดาลแน่นอน แล้วก็คันนี้เนี่ยเขาอาจจะเข้ามาจำนวนจำกัดนะครับ ใครที่อยากได้ก็อาจจะต้องแย่งกันนิดนึงนะครับ นอกจากนี้เนี่ยเขาก็ยังมีตัวMercedes-Benz Vito นะครับที่เป็นรถยนต์ สำหรับผู้บริหารนะครับ ราคากำลังโอเคเลยประมาณสัก 3 กว่าๆนะครับ แล้วก็ถัดมาก็ยังมี Mercedes-Benz AMG CLS 53 ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปเพียว แล้วก็เป็นอาจจะใกล้และใกล้ที่ อาจจะเป็น rare car ก็ว่าได้นะครับ ในอนาคตเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาดูว่าทาง Mercedes-Benz จะมีรุ่นอะไรเข้ามาเพิ่มเติมสำหรับตระกูล AMG นั่นเองครับ นอกจากนี้นะครับทาง Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับยังขนรถมาเรียกได้ว่าทั้งหมดเนี่ยเกิน 15 รุ่นเลยก็ว่าได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์พลังงานสะอาดนะครับผมรถยนต์สันดาปรถยนต์ plug-in hybrid นะครับเพื่อนๆลองมาดูนะครับ เนี่ยเห็นปะ GLC รุ่นใหม่ที่เป็น plug-in hybrid สามารถขับไกลด้วย range ระยะทางไฟฟ้า pure เนี่ยเกิน 110 กิโลนะครับ แล้วก็คันนี้พลังงานสะอาดอย่าง EQE SUV นั่นเองครับ ลองมาสัมผัสดูนะครับ หรือเพื่อนๆสนใจอยากสอบถามข้อมูล เขาก็มีเจ้าหน้าที่digital guide ที่คอยให้คำแนะนำให้คำปรึกษาสำหรับคนที่สนใจรถยนต์ Mercedes-Benz นั่นเองครับในวันนี้ wongautocar แล้วก็บูธ Mercedes-Benz ที่งาน Motor Expo Motor Expo ถูกแล้ว 2023 นะครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ